บางระมาดพวกเราสี่คนเนี่ยจะไปโชว์เขาเรียกว่า magician ระดับ world class ไปให้พี่ๆดูนะครับเหลือสองใบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอึ้ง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 
มึงขอให้มึงถูกเถอะ ขอให้มึงถูกเถอะ
บางระมาดเย่ บางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่แฮ่ สวัสดีครับพวกเราบางระมาดนะฮะวันนี้ไปเป็นทีมงานของยกกำลังนะฮะไปเจอกับพี่พีทอีทแหลกคือจริงๆอ่ะพวกเราคือเป็นแบบทีมงานคุณภาพแบบว่าระดับประเทศเนี่ย
เออโมอ่ะ
อ้าวโชเฟอร์สวัสดีครับสวัสดีไปส่งบ้านพี่พีทได้นะครับโชเฟอร์
เป็นโชเฟอร์ให้เด็กๆเหล่านี้นะครับวันนี้เรื่องใหญ่จะไปขยี้พีทอีทแหลก
เอาอุปกรณ์เรามายัง
ไพ่อะนะ
อ๋อไพ่เอาไหม
อ้าวอย่าลืม
เดี๋ยวเราเอาไปก่อน
รู้ว่าอยู่ไหนเดี๋ยวรู้ไป
นั่นแหละครับผมบอกเลย
คุณภาพครับแก้ว
หลงลืมไปบ้างเพราะว่าเราอ่ะหลายอย่างนะภารกิจของผมก็คือผมจะไปเล่นมายากลให้กับเหล่าพี่ๆทีมยกกำลังต้องทำให้พี่ๆเขาตะลึงกับมายากลของเรา
สมมตินะถ้ามันไม่ดูเลยจริงๆอ่ะมึงจะรู้สึกไง
ทำยังไงดีวะ
แก้ผ้าไง คุณภาพจริง คุณภาพแย่
ได้ไพ่แล้ว
เฮ้ยเราไปทางนี้ดีกว่าไหม
แต่ผมว่าทางที่ดีน่าจะเป็นแบบทางลาดชัน
สองนาทีเอง
สองนาทีถึง
ครับสองนาที
อ๋อ
นี่พวกมึงต้องเล่นอย่างนี้ตลอดเวลาเลยนะ เดี๋ยวสักพักต้องหยุดถ่ายแล้วนะครับรถแม่งชนบุรี
ไปออกเดินทาง
แล้ว
ยังแล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่บ้านพี่พีทแล้วจะดูว่าเราจะเล่นมายากลนั้นให้ใครดูบ้าง
ตำแหน่งไพ่
ไปดูกันฮะนี่นะฮะมาถึงแล้วอันนี้คือพี่เหว่งกับพี่พีทเขากำลังถ่ายเปิดกันอยู่นะฮะมายากลเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นให้ดูแต่ตอนนี้เราขอทำงานก่อนนะครับ
เครียดเลย
เครียดเลย
ปัญหาไม่ใช่ปัญหาใหม่แต่เป็นปัญหาเออเป็นปัญหา ที่เราต้องแก้ให้ได้
ยกกำลังถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วบางระมาดพวกเราสี่คนเนี่ยจะไปโชว์เขาเรียกว่า magician ระดับ world class ไปให้พี่ๆดูนะครับไปเข้าชาร์จเลย
พี่ๆครับผมมีมายากลมามาโชว์
เฮ้ยขอดูหน่อยดิ
มาพี่พี่เชิญเลยครับ
เฮ้ย
น่าจะอิ่มเอมอยู่
อิ่มข้าวเนี่ย
ผมต้องบอกกันเลยว่าหมีเนี่ยสามารถรู้ได้เลยว่าพี่เลือกไพ่ใบไหน
ไม่เชื่อ
ลองดูไหม
เขาจะมารู้ได้ไงผมเลือกของผม
จริงครับ
เรียงไพ่ สี่ใบ
เรียงแค่สี่ใบนะ
เรียงแค่สี่ใบเอาเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนแล้วผมจะให้พี่สักหนึ่งคนก็ได้ครับเลือก
เอาให้จอร์ดดีกว่าเฮ้ยเพราะว่าเขาจะจับไป
เอาแต่กูอ่ะกูต้องหันหลังแล้ว
ต้องหันหลังแล้ว
โอเค
ผมต้องบอกทุกคนว่าผมเลือกใบไหน
ไม่ไม่ต้องพูดชี้เอาชี้เอาเพราะว่าตอนนี้มันหนีไปหน้าโครงการแล้ว
ไปไกลจัด
ไกลไกลจังเลย
โอเค
จะไม่มีใครไปบอกเขา
ไม่มี
ไม่มีว่าผมเลือกใบนี้
อ่า
อ่ะ
มา มาแม่
อันนี้เป็นทริคของผมนะผมผมมองตาพี่จอนนะ โอเครู้แล้ว
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบนี้ครับที่พี่จอนเลือก
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องอีกทีนึง
เฮ้ยเออผมไม่เชื่อผมขออีกที
นี่คนนี้เขาหน้าตาสงสัยนะคนนี้เมื่อกี้เห็นอยู่นะ
เกินไปเฮ้ยหันนะอย่าหันมามองนะ
ไม่หันไม่หันแล้ว
โอเค
มึงไปด้วยเลยมึงไปคนไม่ไว้ใจ
อันนี้
มึงอีกตัวไป ทำเป็นกระบวนการออกไป
ผมผมต้องอยู่ผมต้องอยู่
งั้นมึงหันมึงหันไป
อ่ะผมหันผมหัน
มึงหันไป จอร์ดมึงไม่ได้ตะกี้มึงโดนจับได้ให้ส่ง
อ่ะได้พี่สง
ส่งเรื่อง
เฮ้ยมึงหันมาดู เลือกใหม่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 
ส่งเลือก
ผมเลือกแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้ว
หมีมา
ตอนกลับตัวมาแววตา
ไอ้เหี้ยกูเล่นลอยเลย
เนี่ยฮะ มองตาพี่แล้วเปล่าอ่ะผมรู้แล้ว
เลือกเลย
ใบนี้
ใบนี้ว่ะใบนี้ว่ะใบนี้ว่ะ
สวัสดีครับพี่ทุกคนสวัสดีครับ
ทุกคนสวัสดีครับ
ไม่อันนี้อาจจะเคลื่อนไง
เอองั้นลองลองอีกตา
หกใบเลย
หกใบไม่ตา
จริงๆอ่ะสามใบก็พอเอาทีมงานไปเก็บ
คนมันเยอะแสดงว่าพลังพลัง
พลังมันเคลื่อน
พลังเคลื่อน
ไม่ไม่เลี้ยงได้ไหมไม่เลี้ยงได้ไหมวางแบบเงี้ยเงี้ย
อิเลเคขา
ได้ไหมได้ไหม
อิเลเคขาได้ไหมเพื่อนอิเลเคขาได้ไหม
เห็นไหมไม่เลี้ยงไม่ถึงไอ้สัตว์เลย อ่ะลองดูลองดู
ลองดูลองดู
อ่ะงั้น
เฮ้ยหันไปหันไปหันไป ทำเป็นกระบวนการ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเลือกแล้วเลือกแล้ว
แน่ รู้ จริงๆๆผมตัดเลยนี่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 เหลือสองใบ
ค่อยๆค่อย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอึ้ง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 
มึงขอให้มึงถูกเถอะ ขอให้มึงถูกเถอะ ขอให้มึงถูกเถอะ
ใบนี้
เออถูก
เฮ้ย
ได้ไงได้ไงวะ
แม่งเก่งกว่าพี่ดีหนังยากเลย
อันนี้อันนี้ก็ผมจริง
ตาเล่นแบบ
เอางี้อีกรอบนึงสองใบป่ะล่ะ
ได้พี่เลือกใบหนึ่งผมเลือกใบหนึ่ง
พี่จอใบหนึ่งพี่ส่งใบหนึ่ง
ทำได้ไหมทำได้ไหมสองใบ
ได้ได้
ไม่ต้องชี้
แต่ว่า
ไม่ต้องชี้บอกพี่ว่านเอา
เอ้ยแต่เราต้องซื่อสัตย์นะ
ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ไอ้จอยก่อน
อ่ะจอนจอน
ผมรู้แล้ว มาเลยใบ
ไล่คาถาอาคม
มาแล้ว
เฮ้ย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 
นะโม
ต่อไปนี้ครับ
ถูกมีถูกครับ
มีถูกมีถูก
ใบนี้ถูกแล้วก็ใบนี้
อันเนี้ยส่งเลือก
ถูกอันนี้
แล้วอันเนี้ยของจอร์จถูกไหม
ไอ้จอยเลือกไปนี่เหมือนกัน
พี่จอยก็พี่จอยก็เลือกใบนี้
ดูกระเป๋าดูกระเป๋าเลยไอ้เหี้ย
ไม่คือไม่ได้นับหมาย
ไม่ได้นัดด้วยนะ
ไม่ได้นัด
อ่ะดวงเคลื่อนดวงเคลื่อน
มึงเป็นนักมายากลที่เหี้ยกันนะ
ดวงเคลื่อน
แต่ว่ามึงก็เก่งนะ
ก็
ยังเรา
โอ้เดี๋ยวโอเคยังเป็น
นี้ถึงตอนสนุกยัง
ไม่นะ
แค่นี้ยังไม่พอ
เฮ้ย
เฮ้ยมี
อิงสามารถเล่นมายากลให้พวกพี่ดูได้
เอออยากเห็น
อิงใจ advance กับผม
อย่าบอกนะอิงก็เล่นมายากลได้เหรอ
ใช่ จริงๆ ความสามารถเนี้ยมันเคยเป็นของผมมาก่อน แต่ว่าพลังผมหมดไป
ไปให้เขาแล้ว
ให้พี่เลือกไพ่มาหนึ่งใบแล้วพี่ก็เห็นกันเอง แล้วก็ใส่ไพ่ไว้ตรงไหนก็ได้ พี่จะสลับพี่จะสับอะไรก็ได้
แล้วจะคลี่คลายออกมา
เขารู้เลยว่าใบนั้นที่ผมเลือกไปทีแรก
ใช่
เฮ้ยผมไม่เชื่อนะ
มันเป็นพลังที่พี่ป่าให้อีกมาจริง
เออจอร์จลองของหน่อย
เริ่มเรียวแล้ว
มาลองเริ่มมายากลนี้กันเลย
อันนี้ใครจะเลือกคะ
พี่จอร์จพี่ยังไม่รู้ว่ามันคือใบไหน
ใช่ค่ะ
โอเค
ปึ๊บจอร์จโชว์ให้คนอื่นดู
ใช่อิงรับตาไปเลย
หันหลังไปก่อนอิงหันหลังไปก่อน
พี่จอร์จพี่จอร์จอ่า
เก่งนะ
อ่าอิงหันหลังไปก่อน
เอาไพ่ให้ให้พี่เขาใส่สำรับไว้
เฮ้ยทำไมต้องตรงนั้นอ่ะ
อ่ะตรงไหนก็ได้
พี่จอร์จสับได้เลย
นี่เจอจอร์จคนจริง
สับละเอียด
มองตา
ถ้าทำรู้เสียนะ
ก็รู้แล้ว
คล่องจัดเลย
พี่จอร์จเอาไพ่ที่สับแล้วให้อิงครับอิงสับก่อนหรือจะเรียกพลังก่อนก็ได้
เรียกพลังก่อนเรียกพลังก่อน
โชว์ท่าเรียกพลัง
เรียกพลัง
นี่คือสิ่งที่พี่ป่าแบบสอนมาเลยนะ
อ่า
อยากให้กูต้องพูดว่าเอาเวลากูคืนมา
โซเซ่โซเซ่
เออได้เห็นว่ามันตลก
แต่คาถาที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ข้างหนึ่งด้วยโซเซ่
ตามความรู้สึก
คิดว่านะ
ไพ่มันจะเข้ามือเองเรียกว่าไพ่มันจะเข้ามือ
สงสัย
คือมันจะขึ้นมาเลย
ใช่
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สัญชาตญาณอิงจะบอกเองเลย
จริงเหรอ
มาโสเนี่ยคือมัน search ก่อนมาเสงเนี่ยมันจะขึ้นมา
อ๋อ ไล่วนใหม่
มันมี trick มันมี trick
หลังจากนี้คือขึ้นไป Google จะไปที่ไหน มาโสมาเสไม่ไปเลย
ใช่
ไม่ดีจังวะ
ได้ละอันนี้ค่ะ
ใบแรกเลยเหรอ
ก็มันมาเสงขึ้นมาแล้วไง
แล้วแต่อิง
อ๋อเสกเสกขึ้นมาแล้ว
เจอเจอขึ้นมาพอดี
สับเรารู้สึก
หันหลังไปก่อนอิงหันหลังไปก่อน
พี่จอร์จพี่จอร์จ
เก่งนะ
หันหลังไปก่อน
เฮ้ยโคตรเก่งนี่เหรอ
สองเดือนก่อนหน้ากรุงเทพมหานครประเทศไทย
ตอนนี้ป๋ามีคาถาที่จะให้หญิง
พี่มีพลังพิเศษสามารถรู้ว่าที่สามารถหยิบไพ่ขึ้นมาได้ว่าหยิบไพ่เลย
โอเค
อ่ะนี่เลือกหนึ่งใบเขาเห็นว่าเป็นไพ่อะไร
อ่าอันนี้คือมึงจะถ่ายใจหญิงเหรอ
คือจะหยิบ
เอามึงหยิบมาเลยว่าคือใบที่หญิงเลือกคืออันนั้นเลย
ใบไหนอ่ะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวเรียกพลังอันนี้แน่นอนใบนี้ใช่ไหมครับ
อ้าว
ไม่ใช่
ลองให้หญิงทำไหม
เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นนานไงมันอาจจะเพื่อน
เออแล้วให้อิงทำเหรออิงทำอะไร
ให้คาถาก่อนให้คาถาหญิงก่อน
มาเสโซเส
ลองให้พี่เติร์นไหมล่ะฮะลองให้พี่เติร์นเลือก
เลือกใครหนึ่งค่ะ
ห้ามให้หญิงเห็นอ่ารู้แล้วนะครับว่าคืออะไร
หยิบแล้วนะ
แล้วไงหรออ่า
พี่เติร์นสับ
ให้พี่เติร์นสับก็ได้หญิงจะสับก็ได้ขยันจนขยันสับซะด้วย
ละเอียดหมดแล้วมั้ง
อีกแล้วต้องมาถามปะเนี่ย
ต้องมาถาม
โซ
ให้อิงลองสับปุ๊บแล้วความรู้สึก
ความรู้สึกว่าคือใบ
มันจะมาเอง
อ่ะ
ชูให้พี่เติร์ด
เดี๋ยวช่วยพี่เติร์ดว่าใช่ใบที่พี่เติร์ดเลือกหรือเปล่า
ไอ้สันโคตรเก่งอะสอนกูบ้างดิกูอยากไปเล่นให้คนที่บ้านดู
อันนี้มันคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นพลังพี่มันเป็นความรู้สึกคือพลังนี้มันมาอยู่ที่อิงนะพี่ต้องขอ
ลองได้นะลองได้
อันนี้พี่ต้องขออิง
พี่ไม่เชื่อขอขอ
พี่พี่พี่ลองพี่พี่ลองเลือกอีกหลังอีกหลังถ้าสับเราก็ไม่ธรรมดา
ให้พี่เลือกเลยได้ป่ะ
เลือกเลยเลือกเลย
เลือกแล้วให้กล้องดูเลยนะใบเนี้ยอ่าได้อย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวเอาไปนี้แล้วแล้วเอาใส่เลยป่ะ
ใส่แล้วสับเลย
ใส่แล้วสับ
สับเลยสับเลยสับเลย
ใส่แล้วสับเลยนะ
ใส่แล้วสับเลย
ใส่แล้วสับเลยนะ
ใส่แล้วสับเลย
โอ้โหอ่ะ
อีกมา
กูกูให้เตะเลย
มึงอาจจะต้องมาโสมาเสมาสังมาสี
อาจจะต้องหลายรอบหน่อย
แต่ตะกี้แม่งกูไม่เชื่อแม่งมันฟุกกูว่าฟุกอะ
เวอร์มากอะเวอร์มาก
มันมันเวอร์ไป
ทำให้เขาดูว่าเราไม่ฟุกพลังเรามีจริง
พี่ว่าเด็ก
ตั้งใจตั้งใจไล่หมดเลย
นี่กูตั้งใจดูมากทำให้กูดูด้วย
มาโสพี่เวงเขาบอกเขาต้องเอามาจาก
ข้างบน
วิญญาณ
โสมาเซ
เรารู้ได้ไงมันรู้สึก
มันมันเออมันเออ
รู้สึก
มัน
เอาจริงนะไม่เคยรู้อะไรเลยก็คือสับแล้วก็แบบว่าเออน่าจะใช่
มันหนึ่งในห้าสิบสอง
เออหนึ่งในห้าสิบสองนะ
ยากมากเลยนะ
ยากมันยากจริงเลย
ถ้าเปิดมาไม่ใช่อิงยอมทำอะไร
ไปยืนมาโสมาเสตรง
เดินเข้าไปกดที่มิติ
มาโซมาเซ
ได้ละได้ละ
อันนี้รู้สึกไปนี่เหรอเอาเอาตรงมั่นใจนะ
ชัวร์ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่รู้อะไรอ่ะเอาใบล่างก็ได้มันไม่เห็นมีความรู้สึกอะไรเลย
พี่ว่าท่องใหม่เฮีย
โสมาเซ
ครั้งเดียวพอเลยเหรอ
ครั้งเดียวพอ
เฮ้ยให้กล้องดูก่อน
อ่ะขอดู
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่กูแล้วกู
เฮ้ยดูให้กล้องดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ยมึงทำได้ไงวะ
กูขนลุกไอ้เอาดี
จริงปะเนี่ย
ดูเขารู้จริง
ๆไอ้ครั้งแรกอะใช่แต่ครั้งนี้กูว่าไม่ใช่แล้วมันฟุกแบบมันต้องฟุกอะ
มันมีพลังเหรอไม่ใช่ฟุกพี่มีพลัง
มึงส่งซิกให้มันเหรอ
ไม่มี
มึงบอก
ยังไงใช่มันต้องมีกระบวนการอ่ะไม่งั้นมันจะ
เหมือนมึงเมื่อกี้อะ
ใช่
จริงๆมัน
ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่เรามีพลัง
ไอ้เหี้ยคือมันเกินไป
จะบอกทุกคนยังไงให้ไปท่องยังไง
มาโสมาเสมันได้ผลจริง
พี่ว่าอิงไปสักมาโสมาเส
เจอมาโสมาเส
เออนี่ข้างนี้มาโสข้างนี้มาเส
เฮ้ยไม่อีกได้จริงเหรอ
เออ
มาตรงนี้นะ
มีทริคไหมสอนมีทริคหน่อยไหม
ใช้ความรู้สึก
มีพลังมาสองเดือนแล้วนะ
ตกใจมากตอนแรกไม่รู้ไง
เอาเอาเรารู้กัน
ดีได้
เออ
ได้ได้จริง
ได้จริงแต่ตกใจนี่ไง
ไปเขียนเลยมาโสมาเส
มาโสมาเส
ปิดละโอเคครับขอบคุณพี่ๆนะครับที่มาร่วมสนุกกับบางระมาดวันนี้นะครับ
ถ่ายเทปเหรอ
ถ่ายนี่ผมถ่าย
จริงเหรอเมื่อกี้นึกว่าไม่ได้ถ่ายอ๋อที่เราเล่นกันถ่ายเทปเหรอ
ถ่ายพี่ถ่าย
จริงว่ะ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่มาร่วมสนุกกับบางระมาดนะครับบ๊ายบาย
บางระมาดเย่บางระมาดเย่โอ้บางระมาดเย่พวกกูบางระมาดเย่เย่
บางระมาดเย่